รหัสต่อไปค่ะ ตัวนี้เป็นงานคาดอกคาดเอวอีกหนึ่งรุ่นที่กัญญาขายดีที่หน้าร้านขายดีมาก รหัส เก้าหกหนึ่งสามศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่กัญญาใช้เองด้วยหนึ่งใบนะคะ ใบที่กัญญาใช้ก่อนหน้านี้มันจะไม่ใช่งานตัวล็อกหัวเข็มขัดแบบนี้ค่ะพี่ แต่ก่อนที่กัญญาใช้มันจะเป็นงานกระดุมแป๊กเบอร์ วี ที ห้า เป็นแบบเบอร์เบอร์กระดุมแป๊กเบอร์ใหญ่ๆค่ะ แบบนั้นเนาะนะคะ แต่ตอนนี้กัญญาอัปเกรดมาให้เป็นตัวล็อกแบบหัวเข็มขัดแบบนี้นะ เพราะว่าบางบางท่าน พอเห็นเป็นกระดุมแล้วกลัว หรือว่าบางท่านเห็นเป็นกระดุมแล้วแบบกลัวใช้งานยากนะคะ กัญญาก็เลยอัปเกรดให้เป็นงานหัวเข็มขัดนะคะ ใช้งานสบายขึ้นกว่าเดิม แล้วก็ตัวนี้ทนทานนะคะ ตัวล็อก แล้วก็ตรง เนี่ยรูโดนัทตรงนี้กัญญาตอก นะตรอกเป็นวงแหวนนะคะ ไว้ให้ทุกอัน เพราะฉะนั้นหนังจะไม่ยืดไม่ย้วยนะคะ ใช้งานดีสุดๆไปเลยนะสายสะพายค่ะ ปรับสั้นยาวแบบตัวเลื่อนนะคะ หน้ากว้างของสายอยู่ที่หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะคุณพี่ ด้านหน้าหนึ่งช่องซิปลวงค่ะ งานป้ายแบรนด์ Peridot หนังชามัวธรรมชาติเช่นเดียวกัน รุ่นนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันเลยนะคะ ฝาปิดด้านหน้าเนาะหนึ่งช่องซิปปุ๊บตามด้วยหนึ่งช่องล้วงกันอย่าแจ้งใส่ก่อน สำหรับตัวนี้ค่ะ หน้ากว้างของเขาค่ะ จะอยู่ที่สิบ นะ สิบ นิ้วพอดี อ่ะ สิบ นิ้วนะคะ ความสูงของเขาค่ะ อยู่ที่ ห้า นิ้วครึ่ง แล้วก็ความหนาค่ะ เริ่มต้นที่ หนึ่ง นิ้วครึ่งนะคะ สำหรับฐานกระเป๋าจะเป็นงานฐานสองลอนแบบนี้ค่ะ คุณพี่ เวลาที่ใช้งานใส่ของเยอะฐานกระเป๋าก็จะยืดแบบนี้เนาะนะคะ แล้วก็ ฝาด้านหน้าคุณพี่ใส่โทรศัพท์มือถือ ตามด้วยซิปปากบนค่ะ จะเป็นลักษณะแบบหนึ่งซิปรูดเปิดไปนะคะ จะเป็นงานแบบ สองช่องใช้งาน คุณพี่งานตัดเย็บบุผ้าซับในต่างๆ สวยงามล้านเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางหนึ่งช่องล้วง เป็นงานหนังวัวแท้ทั้งหมดนะคะ หนังวัวแท้ทั้งหมด ด้านหลังอีกหนึ่งช่องซิป หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ รหัส เก้าหกหนึ่งสามศูนย์ ดำตาลและแทน